สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ พามายามตุ้มกบคือเก่าแล้วครับพี่น้องโอ้แดดขึ้นแล้วมื้อนี้6 โมงหน่อยๆเองเด้ครับมื้อนี้แดดขึ้นแล้ว ก็ยังหนาวๆคือเก่าแหละครับ ไปครับทางหน้านี่แหละพี่น้อง มื้อนี้มาโซนเทิงโคกเทิงป่าแด่ครับ มาโซนเทิงโคกเทิงป่าหมู่บ้านไป โซนหลุบครับผม โซนห้วยโซนหนองมาหมู่บ้านนี่พี่น้อง มื้อนี้มาโซนเทิงโคกได้จักหน่อย ใส่ไปสาหน่อยนี่แหละครับหลังหนึ่ง โอ้ใส่ขี้เก่าเขาเจ้าหลายครับมื้อนี้พี่น้อง มันได้มาแล้วก็เลยได้ใส่ครับ ห้อยลางเทื่อ ลางหม้องนี่ห้อยปกใหม่ๆอยู่ครับผมพี่น้อง เอามาเบิ่งหลังนี้ มันเด้อปูเด้อ มีบ่พี่น้อง โอ้มันสิมีแต่งูนี่บ่ หลังใดหลังใดก็เข้าแต่งูนี่บ่ นะโอ้ตัวใหญ่พร้อมงู พี่น้องพี่น้อง เอ้ย ตัวใหญ่พร้อมซ้ำดิบัดนี้ ครับโอ้ เฮ้ย เข้าไปไหม สิปล่อยอยู่สิปล่อยอยู่ ไปออกไป ออกไปออกไปไปไป พี่น้อง ไป งูหยังนี่พี่น้อง งูป่านี่สิตัวใหญ่แท้ โอ้ ปลาเข็งผม ใส่ไปบักหลายตัว มันปลอมเกือบเบิดครับ เฮ้ย นะมันขด ทางตัวความ เฮ้ย มันไหนพี่น้องมันขด ไปครับหลังที่สองอยู่วางพุ่นละ โอ้ดวงอาทิตย์ขึ้น ครับหลังที่สองเขาก็อยู่นี่แหละ หลังนี้ก็ห้อยคนใส่แล้วครับ นี่ครับ ห้อยมันใส่ไม่ไหมอยู่ครับพี่น้อง ผมมาใส่ทั้งพี่ โอ้ ปลาเข็งยังบืนอยู่ครับ อ้าว เสร็จสิครับผมพี่น้อง ใส่กับว่าเป็นหยังครับผมพี่น้องใส่กับว่าเป็นหยังผมก็ได้เก่า นี่ ครับผม เอาไปเก็บอยู่รถพุ่นละครับผมพี่น้องโอ้ย เจ้าใส่ก็ได้เก่าครับผมพี่น้อง เสร็จครับ แต้มแรกครับผม แต้มแรกครับผมพี่น้อง เอาแต้มแรกมาแล้วครับ แล้วครับผมที่สองเข้าไปพุ่นละพี่น้อง ไปครับ เข้ามาในป่าอ้อยแล้วครับบัดนี้ <laughs> คนใส่เต็มครับผมพี่น้อง ฮอย มีแต่ฮอยหญ้าปกหญ้าหยังเนาะพี่น้อง ฮอยตุ่ม ฮอยใส่ตุ่มนี่ โอ้ สนั่นหวั่นไหวครับ หม่องนี้ก็ฮอยเขาเจ้าใส่สองหม่องครับ สองทางเลย หม่องนี้ใส่หม่องกลางเลย นี่ครับ สานี่ ไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ฮอยเพิ่นใส่ <laughs> ฮอยเพิ่นใส่ใหม่ๆ อยู่เด้ครับนี่ ประมาณ 2 มื้อคืนหลังนี่แหละ มาใส่พุ่นครับผมพี่น้อง มีบ่ มีโตบ่ อ้าว เสร็จแล้วครับ บาดนี้พี่น้อง นี่ บ่เต้นเลยครับผม กินปลาเข็ง กินปลาเข็งจนอิ่มครับ นี่ครับ ฮอยเพิ่นใส่ ฮอยหญ้าปก ใบไม้มาปกครับหม่องนี้ โอ้ย ได้คือเก่าครับผมพี่น้อง นี่ครับ ไปเก็บครับ เก็บครับ กินปลาเข็งจนอิ่มครับผมพี่น้อง กินปลาเข็งจนอิ่ม <laughs> อิ่มครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับผมพี่น้อง แต้มที่สองครับ โอ้ อย่างใหญ่เลยครับ อ้วนๆ เลย อ้วนนอนย้อนปลาเข็งพี่น้อง อ้วนๆ ย้อนนั่น นี่อ้วนย้อนปลาเข็งครับ ไปครับ มา ฮอดแล้วครับ ใช้เวลาเดียวครับ สานี่ สานี่บ่ทันมีฮอยคนใส่ครับ แต่บ่รู้ว่าสิมีกบบ่เนาะพี่น้อง ไปลุ้นไปยามกันเบิ่งล่ะ โอ้ แดดแฮงครับมื้อนี้ มาเด้อ มีโตบ่พี่น้อง อึ๊บ บ่มีครับ มีกบบ่สานี่ แต่ว่าปลาไหลนี่บ่ต้องห่วงนะพี่น้องปลาไหลหลายโพดครับสานี่ มาใส่บางรัดมาใส่เบ็ด ใส่แต่สานี่แหละครับผมพี่น้อง สานี่มันหกครับน้ำบ่บกจักเถื่อ ใบไม้หลาย ปลาไหลหลายครับผมพี่น้อง ใบไม้มันทับถมกันหลาย นะครับไปสาผมมันบัดนี้สามหลัง สาเจ้าของใส่ไปสามหลังครับ <coughs> ไปครับ โอ้แดด แดดก็ถือว่าแห้งครับ ถึงแล้วครับ สาเจ้าของใส่ไปสามหลัง ไปเก็บมาเทื่อเดียวเลยครับ ไปเอาทั้งพีก่อนครับผมพี่น้องทั้งพีแล้วก็ทั้งพุ่นส่วนพุ่น อ๋อมันมาเด้อ ไปแล้วครับบัดนี้ หกแห้งครับสา <laughs> บ่ได้ทางครับผมพี่น้อง สายางหกเลยครับ ก็ห้อยคนใส่ก็หลาย เขาเจ้ามาใส่ก่อนครับผมพี่น้อง ไม่ค่อยได้อยู่หน้า นี่บ่พี่น้อง เขาบ่ ลงทางใดล่ะบัดนี้ เออกบบ่เข้าครับผมพี่น้อง กบบ่มาครับ นี่ครับปลาเชียงตัวใหญ่มาเลยพี่น้อง เอาไปครับ อีกสองหลังอยู่ฝั่งน้องพุ่น ทางลงกันยาก สานี่บอกว่า โคตรหกเลยครับผมพี่น้อง เอา ยังอีกสองหลังครับ มันยางน้ำพันคู่บ่เลยนะครับ มันหกแห้ง เดี๋ยวเนาะ นี่หลังหนึ่ง ต้นที่เขาพวกนี้ครับ ปลาพืชปลาไหลครับผมพี่น้อง ไหลไปตามสัตว์ นกยังอยู่ในปลาไหล บินบุ๊บบุ๊บบุ๊บไปแล้ว เอ้า จะมีบ่ผมพี่น้อง ประมาณนี้บ่ทาเจ้าของ ปึ๊บ ปึ๊บ บ่มี โอ้ไปยุ่งเลยนกกบนี่ ปึ๊บ เหลือหลังหนึ่งอยู่ตรงพุ่นครับผมพี่น้อง ไปครับ ตาเจ้าของคือ เสียงสีนอกบัด โอ้แดดแห้ง6 โมงหน่อยๆนี่ครับนี่พี่น้องผมว่า แดดโคตรแห้งเลยครับ ไปสิได้เอารถไปทางฟังทางบนครับผมพี่น้อง ขี่ขันยางมาเอารถครับ ไปครับ มันป้าแล้วพี่น้องบัดนี้ ที่ฟังที่มัน หกครับมันมาหยาก นี่ว่าพี่น้องสาผม ฮึบโอ้ยบักอืดลืดไงพี่น้องปาด บักไล่ทำไทยไง อืดพี่น้อง มันเข้าไปกินกบผมบ่เนี่ย เบิ่ง เอ้ย ผมแน่มากผมเลยว่าเป็นกบ บักอืดลืดไง อืดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งใส่มือผม โอ้ ย่างได้อีก แต่ผู้ลงคนนี่มักได้ครับเนี่ย ได้นี่ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าผมบ่อ้าวผมบ่กินนี่คือ พี่น้อง มันต้องแฮครับ หลังแรกงูป่า ไง หลังนี้มางูดังแฮไงอีก งูป่าตัวซ้ำนั่นถือว่าไงได้อครับผมพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับ คุณนะ โอ้โหตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง อ๋อสิได้ปล่อยแล้วครับ ไป ลงไป ออกไปไหม ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไป ไป ไปแล้วพี่น้อง โอ้โห <laughs> โอ้ ปลาผมใส่ไป สี่ห้าตัวเบิดแอนแทนครับผมพี่น้อง โอ้ เอาไปครับเรือหลังสุดท้าย อู้ ออกตีนบ้านมันแล้วครับผมพี่น้องไป หลังสุดท้ายอยู่นี่ครับผม ตีนบ้านตีนข้างนี่แหละ เอาห้อยคนลงไปใส่นี่เอ้ย โคตรแล้วครับผมห้อยคนลงมาใส่นี่ มีกบให้ได้กับอะไรเนาะปึ๊บ ปึ๊บ บ่มีหยัง ปลาเค็งยังคือเก่าครับ ไปครับผม สรุปผลงานครับ พี่น้อง สรุปผลงานครับผมพี่น้อง โอ้ย คนหนึ่งนี่กล้องตัดไปแต่ย่ำเลยบุครับ สองตัวครับ <laughs> พอได้ปนอยู่ครับผมพี่น้อง ไปครับผม ฟ้าวไปเฮ็ดงานครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามารับชมลูกอีสาน 100% นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ